บนโลกใบนี้มีหลายคนที่เกิดมาในจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน บางคนมีบ้านที่อบอุ่น บางคนมีฐานะ บางคนมีโอกาสที่ดีตั้งแต่ลืมตาดูโลก ขณะที่อีกหลายคนกลับต้องเริ่มต้นด้วยสองมือเปล่า ไม่มีมรดก ไม่มีสายสัมพันธ์ ไม่มีแม้แต่กำลังใจจากใครเลย และเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ดูเหมือนมีต้นทุนชีวิต เราก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า หรือหมดหวังกับการเริ่มต้น แต่ความจริงหนึ่งที่โลกนี้ไม่อาจลบล้างได้ก็คือ ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แม้จะไม่มีต้นทุนชีวิตเลยก็ตาม ชีวิตไม่ใช่การแข่งวิ่ง แต่คือการเดินของตัวเราเอง ในชีวิตไม่มีต้นทุนชีวิตไม่ได้แปลว่าไม่มีค่า คนที่ไม่มีเส้นทางปูพรมแดงให้เดิน ไม่ได้แปลว่าจะไปไม่ถึงจุดหมาย ในทางกลับกันหลายครั้งการที่เราต้องเดินผ่านทางขรุขระคดเคี้ยวและเจ็บปวด กลับทำให้เราแข็งแรงขึ้น ใจแกร่งขึ้น และเข้าใจความหมายของคำว่าความสำเร็จอย่างลึกซึ้งกว่าคนที่ได้มันมาโดยง่าย ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครถึงก่อน แต่คือการเดินของตัวเราเองในจังหวะของเราเอง ด้วยหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ ถ้าวันนี้คุณล้มเหลว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะล้มเหลวไปตลอด ถ้าวันนี้คุณไม่มีอะไรเลย ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีวันมีสิ่งที่ฝันไว้ สิ่งที่คุณต้องมีไม่ใช่โชคหรือมรดก แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมตัดสินชีวิตตัวเองว่าจบแล้ว ไม่มีต้นทุนชีวิต ก็ใช้ต้นทุนหัวใจ หลายคนคิดว่าไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีวุฒิไม่มีโอกาส คือเงื่อนไขที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนทุกคนมีเท่ากัน ไม่ว่าคุณเกิดมาบนกองทอง หรือบนเสื่อผืนหมอนใบ นั่นคือหัวใจของคุณเอง หัวใจที่กล้าลุกขึ้น แม้ถูกปฏิเสธ หัวใจที่ยังเชื่อแม้ไม่เห็นทาง หัวใจที่ยังพยายาม แม้ไม่มีใครเห็นค่า ต้นทุนหัวใจไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ แต่เป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ เราสามารถสร้างความกล้าขึ้นมาใหม่ได้ทุกวัน เราสามารถเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ได้เสมอ แม้ว่าในวันที่ทั้งโลกจะบอกให้เราหยุด หัวใจคือขุมพลังสำคัญที่ผลักเราไปข้างหน้า ไม่ใช่เพราะเรามีมากกว่าใคร แต่เพราะเราไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่มีมาจำกัดสิ่งที่เราจะเป็น เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ก็ได้ เวลาที่เราไม่มีต้นทุนชีวิต การมองภาพใหญ่ของความสำเร็จอาจดูน่ากลัว อาจทำให้เรารู้สึกว่าไกลเกินไป แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ทุกก้าวที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากก้าวเล็กๆ ทั้งนั้น คุณไม่ต้องสร้างอาณาจักรในวันเดียว คุณไม่ต้องมีเงินหมื่นเงินแสนก่อนจะเริ่ม คุณไม่ต้องเก่งที่สุดในสนามก่อนจะกล้าก้าวออกไป แค่เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ เช่น ตื่นเช้าให้ได้ ฝึกทักษะวันละนิด อ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า หรือพูดกับตัวเองดีๆ สักครั้งต่อวัน สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำต่อเนื่อง มันคือการลงทุนในตัวเองที่ทรงพลังที่สุด อย่ารอให้พร้อม เพราะบางครั้งความพร้อมจะไม่มาเองจนกว่าคุณจะเริ่มต้น ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า สิ่งที่ทำร้ายหัวใจคนไม่มีต้นทุนชีวิตมากที่สุด ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่อุปสรรค แต่คือความรู้สึกว่าเราไม่มีค่า เพราะเมื่อเราไม่มีอะไรเป็นเกราะป้องกันใจ เราก็มักจะรู้สึกว่าทุกความพลาดคือความล้มเหลวของตัวตน แต่จงจำไว้ว่าทุกคนล้มได้ และล้มแล้วก็ยังเดินต่อได้เสมอ ชีวิตไม่ได้ตัดสินจากครั้งเดียวที่คุณพลาด แต่มันวัดจากจำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นมาอีกครั้งต่างหาก คนที่เคยไม่มีอะไรเลย แต่ยังกล้าลุกขึ้น นั่นคือคนที่มีค่าที่สุด บางทีต้นทุนที่เราต้องการ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิด หลายคนคิดว่าถ้ามีเงินก็คงจะเริ่มใหม่ได้ ถ้ามีครอบครัวที่เข้าใจก็คงไม่ท้อ ถ้ามีเพื่อนดีๆสักคนก็คงมีแรงบันดาลใจ แต่ในความจริง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นคือ ความเชื่อในตัวเอง ความอดทน ความกล้าจะเริ่ม ความจริงใจที่จะพัฒนา ต้นทุนชีวิตที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทรัพย์สินภายนอก แต่คือคุณสมบัติภายในที่สามารถสร้างขึ้นเองได้ และมีแค่ใจก็สร้างอนาคตได้ คุณไม่ใช่คนแรกในโลกที่เริ่มต้นจากศูนย์ และก็จะไม่ใช่คนสุดท้ายที่สามารถเปลี่ยนศูนย์ให้กลายเป็นล้าน ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ที่เคยไม่มีอะไรเลย ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงิน ไม่มีคนสนับสนุน แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน นั่นคือหัวใจที่ไม่ยอมยกชีวิตให้ความสิ้นหวัง นักดนตรีที่ไม่มีเงินซื้อกีตาร์แต่ออกไปเล่นข้างถนนทุกวัน แม่ค้าขายข้าวแกงที่เลี้ยงลูกด้วยกำลังใจล้วนๆ นักเรียนที่ไม่มีค่ารถไปโรงเรียน แต่ไม่เคยขาดเรียนสักวัน หรือแม้แต่ใครบางคนที่เลือกลุกจากเตียงในวันที่ไม่มีแรงจะลุก นั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่เช่นกัน อย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ เพราะหลายครั้งมันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิต อย่ารอให้ใครมาเชื่อในเรา จงเชื่อตัวเองก่อน หลายครั้งคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิตมักต้องการใครสักคนมาช่วยผลักดัน ต้องการใครสักคนมามองเห็นศักยภาพของเรา แต่น่าเศร้าที่โลกความจริงอาจไม่ใจดีขนาดนั้น และนั่นยิ่งเป็นเหตุผลที่เราต้องเชื่อตัวเองก่อน จงเป็นคนแรกที่เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำ จงเป็นคนแรกที่ยืนข้างตัวเองในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ จงเป็นคนแรกที่บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ แม้ทั้งโลกจะสงสัย เมื่อคุณเชื่อในตัวเองได้ คุณก็สามารถพาตัวเองข้ามผ่านอะไรได้มากกว่าที่คิด จุดเล็กๆ ก็มีแสงของมัน บางครั้งชีวิตไม่ต้องเริ่มใหม่ด้วยการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แค่คุณเลือกยิ้มให้ตัวเองในวันที่เจ็บ แค่คุณตัดสินใจไม่ยอมแพ้ในวันที่เหนื่อย แค่คุณยังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง นั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แค่เปลี่ยนวิธีมองตัวเอง เปลี่ยนความคิดเล็ก ๆ ที่เคยดูถูกตัวเอง เปลี่ยนมุมมองจากทำไม่ได้ เป็นจะลองดู สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้แหละ ที่จะค่อยๆ รวมกันเป็นชีวิตใหม่ที่คุณเลือกสร้าง คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ คือคนที่เข้าใจคุณค่าอย่างแท้จริง เมื่อเราเคยไม่มี เราจะรู้ว่าการมีมีค่าแค่ไหน เมื่อเราเคยล้ม เราจะซาบซึ้งกับทุกครั้งที่ยืนได้ เมื่อเราเคยมืดมน เราจะไม่มองข้ามแสงสว่างแม้เพียงน้อยนิด นี่คือข้อดีของคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิต เพราะเรารู้จักคุณค่า เราจึงไม่ประมาท เราเข้าใจความเจ็บ เราจึงมีหัวใจที่อ่อนโยน และเราผ่านความลำบากมา เราจึงกลายเป็นคนที่แข็งแรง โดยไม่ต้องใช้กำแพงบัง ไม่มีอะไรสายถ้าใจยังไม่ยอมแพ้ อายุไม่ใช่ข้อจำกัด การไม่มีไม่ใช่ข้ออ้าง อดีตที่ผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป ตราบใดที่คุณยังหายใจ ตราบใดที่คุณยังมองเห็นวันพรุ่งนี้ ตราบใดที่คุณยังเลือกไม่ยอมแพ้ คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ แต่อาจเป็นการเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล สุดท้ายนี้ขอเพียงคุณเชื่อว่า ฉันอาจจะไม่มีอะไรในวันนี้ แต่ฉันยังมีหัวใจที่พร้อมจะเริ่มใหม่เสมอ ชีวิตไม่เคยถามว่าเราเริ่มต้นจากตรงไหน แต่มันจะตอบเรากลับว่า เราเดินต่อไปได้ไกลแค่ไหน ด้วยหัวใจของเราเอง ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวมากี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะถูกดูแคลนมากี่รอบ ไม่ว่าคุณจะไม่